การสงเคราะห์ผู ok> ้ล่วงลับพระโคดมผู้เจริญพวกข้าพเจ้าได้นามว่าเป็นพราหมณ์ย่อมให้ทานย่อมทำความเชื่อว่าทานนี้ต้องสำเร็จแก่ญาติสาโลหิตผู้ล่วงลับไปแล้วขอญาติสาโลหิตผู้ล่วงลับไปแล้วจงบริโภคทานนี้พระโคดมผู้เจริญทานนั้นย่อมสำเร็จแก่ญาติสาโลหิตผู้ล่วงลับไปแล้วหรือญาติสาโลหิตผู้ล่วงลับไปแล้วเหล่านั้น ย่อมได้บริโภคทานนั้นหรือพรามทานนั้นย่อมสำเร็จในฐานะและย่อมไม่สำเร็จในอฐานะพระโคมดมผู้เจริญฐานะเป็นอย่างไรเล่าอฐานะเป็นอย่างไรเล่าพรามบุคคลบางคนในโลกนี้เป็นผู้ฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในกามพูดเท,ท็จพูดส่อเสียดพูดคำหยาบพูดเผอเจอ้อ มีความอยากได้ของผู้อื่นมีจิตปองร้ายมีความเห็นผิดบุคคลนั้นเมื่อตายไปย่อมเข้าถึงนรกเขาย่อมเลี้ยงอัต,ตภาพอยู่ในนรกนั้นย่อมตั้งอยู่ในนรกนั้นด้วยอาหารของสัตว์นรกพรามฐานะอันเป็นที่ไม่เข้าไปสำเร็จแห่งทานแก่สัตว์ผู้ตั้งอยู่นี้แลเป็นอาฐนะพรามบุคคลบางคนในโลกนี้เป็นผู้ฆ่าสัตว์ ลักทรัพย์ประพฤติผิดในกามพูดเท็จพูดส่อเสียดพูดคำหยาบพูดเพอเจอ้อมีความอยากได้ของผู้อื่นมีจิตปองร้ายมีความเห็นผิดบุคคลน,นั้นเมื่อตายไปย่อมเข้าถึงกําเนิดเดรัจฉานเขาย่อมเลี้ยงอัตภาพอยู่ในกําเนิดเดรัจฉานนั้นย่อมตั้งอยู่ในกําเนิดเดรัจฉานนั้นด้วยอาหารของสัตว์เดรัจฉานพราหมณ์ แม้ฐานะอันเป็นที่ไม่เข้าไปสำเร็จแห่งทานแก่สัตว์ผู้ตั้งอยู่นี้แลก็เป็นอาฐานะพรามบุคคลบางคนในโลกนี้เป็นผู้เว้นขาดจากการฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในการมพูดเท็จพูดส่อเสียดพูดคำหยาบพูดเพลอเจอ้อไม่มีความอยากได้ของผู้อื่นมีจิตไม่ปองร้ายมีความเห็นชอบ บุคคลนั้นเมื่อตายไปย่อมเข้าถึงความเป็นสหายของมนุษย์เขาย่อมเลี้ยงอัต,ตภาพอยู่ในโลกมนุษย์นั้นย่อมตั้งอยู่ในมนุษย์โลกนั้นด้วยอาหารของมนุษย์พรามแม้ฐานะอันเป็นที่ไม่เข้าไปสำเร็จแห่งทานแก่สัตว์ผู้ตั้งอยู่นี้แลก็เป็นอฐา,านะพรามบุคคลบางคนในโลกนี้เป็นผู้เว้นขาดจากการฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ ประพฤติผิดในการ,รพูดเท็จพูดส่อสเสียดพูดคำหยาบพูดเพอเจ้อไม่มีความอยากได้ของผู้อื่นมีจิตไม่ปองร้ายมีความเห็นชอบบุคคลนั้นเมื่อตายไปย่อมเข้าถึงความเป็นสหายของเทวดาเขาย่อมเลี้ยงอัต,ตภาพอยู่ในเทวโลกนั้นย่อมตั้งอยู่ในเทวโลกนั้นด้วยอาหารของเทวดาพรามแม้ฐานะ อันเป็นที่ไม่เข้าไปสำเร็จแห่งทานแก่สัตว์ผู้ตั้งอยู่นี้แลก็เป็นอาฐานะพรามบุคคลบางคนในโลกนี้เป็นผู้ฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในการมพูดเท็จพูดส่อเสียดพูดคำหยาบพูดเพ้อเจอ้อมีความอยากได้ของผู้อื่นมีจิตปองร้ายมีความเห็นผิดบุคคลน,นั้นเมื่อตายไปย่อมเข้าถึงเปรตวิสัย เขาย่อมเลี้ยงอัตภาพอยู่ในเปรตวิสัยนั้นด้วยอาหารของสัตว์ผู้เกิดในเปรตวิสัยหรือว่ามิตรอมมาตหรือญาติสาโลหิตของเขาย่อมอุทิศทานให้เขาย่อมเลี้ยงอัตภาพอยู่ในเปรตวิสัยนั้นย่อมตั้งอยู่ในเปรตวิสัยนั้นด้วยฐานนั้นพรามฐานะอันเป็นที่เข้าไปสำเร็จแห่งทานแก่สัตว์ผู้ตั้งอยู่นี้แลเป็นฐานะ ท่านโคดมผู้เจริญถ้าญาติสาโลหิตผู้ล่วงลับไปแล้วนั้นไม่เข้าถึงฐานะนั้นใครเล่าจะบริโภคทานนั้นพราหมณ์ญาติสาโลหิตผู้ล่วงลับไปแล้วแม้เหล่าอื่นของทายกนั้นที่เข้าถึงฐานะนั้นมีอยู่ญาติสาโลหิตเหล่านั้นย่อมบริโภคทานนั้น ijo. ท่านโคดมผู้เจริญก็ถ้าญาติสาโลหิตผู้ล่วงลับไปแล้วเหล่านั้น ไม่เข้าถึงฐานะนั้นและญาติสาโลหิตผู้ล่วงลับไปแล้วแม้เหล่าอื่นของทายกนั้นก็ไม่เข้าถึงฐานะนั้นใครเล่าจะบริโภคทานนั้นพรามฐานะที่จะพึงว่างจากญาติสาโลหิตผู้ล่วงลับไปแล้วโดยการช้านานเช่นนี้มิใช่ฐานะมิใช่โอกาสที่จะมีได้พรามอีกประการหนึ่งแม้ทายกก็เป็นผู้ไม่ไร้ผล ท่านโคโดมผู้เจริญย่อมตรัสกำหนดแม้อาัานะหรือพรามเรากล่าวกำหนดแม้อาัานะพรามบุคคลบางคนในโลกนี้เป็นผู้ฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในกามพูดเท็จพูดส่อเสียดพูดคำหยาบพูดเพอเจอมีความอยากได้ของผู้อื่นมีจิตปองร้ายมีความเห็นผิดแต่เขายังให้ข้าวน้ำ ผ้ายานดอกไม้ของหอมเครื่องรูปไหลที่นอนที่อยู่อาศัยและเครื่องตามประทีปแก่สมณพราหมณ์บุคคลนั้นเมื่อตายไปย่อมเข้าถึงความเป็นสหายของช้างแต่เขายังได้ข้าวน้ำมาลาและเครื่องประดับต่างๆในกำเนิดช้างนั้นพราหมณ์ข้อที่บุคคลเป็นผู้ฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในกาม พูดเท็จพูดส่อเสียดพูดคำหยาบพูดเพ้อเจ้อมีความอยากได้ของผู้อื่นมีจิตปองร้ายมีความเห็นผิดด้วยกรรมนั้นเมื่อตายไปย่อมเข้าถึงความเป็นสหายของช้างและข้อที่ผู้นั้นเป็นผู้ให้ข้าวน้ำผ้ายานดอกไม้ของหอมเครื่องรูปไล้ที่นอนที่อยู่อาศัย และเครื่องตามประทีปแก่สมณพราหมณ์ด้วยกรรมนั้นเขาย่อมได้ข้าวน้ำมาลาและเครื่องประดับต่างๆในกำเนิดช้างนั้นพราหมณ์บุคคลบางคนในโลกนี้เป็นผู้ค่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในการมพูดเท็จผูดส่อเสียดพูดคำหยาบพูดเผอเจอมีความอยากได้ของผู้อื่นมีจิตปองร้ายมีความเห็นผิด แต่เขายังให้ข้าวน้ำผ้ายานดอกไม้ของหอมเครื่องลูบไหลที่นอนที่อยู่อาศัยและเครื่องตามประทีปแก่สมณะพราหมณ์บุคคลน,นั้นเมื่อตายไปย่อมเข้าถึงความเป็นสหายของมา้าแต่เขายังได้ข้าวน้ำมาลาและเครื่องประดับต่างๆในกำเนิดม้านั้นพราหมณ์ข้อที่บุคคลเป็นผู้ฆ่าสัตว ลักทรัพย์ประพฤติผิดในการมพูดเท็จพูดส,อส่อเสียดพูดคำหยาบพูดเพอเจ้อมีความอยากได้ของผู้อื่นมีจิตปองร้ายมีความเห็นผิดด้วยกรรมนั้นเมื่อตายไปย่อมเข้าถึงความเป็นสหายของมา้าและข้อที่ผู้นั้นเป็นผู้ให้ข้าวน้ำผ้ายานดอกไม้ของหอมเครื่องรูปไล้ ที่นอนที่อยู่อาศัยและเครื่องตามประทีปแก่สมณะพราหมณ์ด้วยกรรมนั้นเขาย่อมได้ข้าวน้ำมาลาและเครื่องประดับต่างๆในกำเนิดม้านั้นพราหมณ์บุคคลบางคนในโลกนี้เป็นผู้ฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในกรรมพูดเท,ท็จพูดส่อเสียดพูดคำหยาบพูดเพอเจอมีความอยากได้ของผู้อื่น มีจิตปองร้ายมีความเห็นผิดแต่เขายังให้ข้าวน้ำผ้ายานดอกไม้ของหอมเครื่องรูปไหล้ที่นอนที่อยู่อาศัยและเครื่องตามประทีปแก่สมณะพราหมณ์บุคคลน,นั้นเมื่อตายไปย่อมเข้าถึงความเป็นสหายของโคแต่เขายังได้ข้าวน้ำมาลาและเครื่องประดับต่างๆในกําเนิดโคนั้น พรามข้อที่บุคคลเป็นผู้ฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในการมพูดเท็จพูดส่อเสียดพูดคำหยาบพูดเผอเร์มีความอยากได้ของผู้อื่นมีจิตปองร้ายมีความเห็นผิดด้วยกรรมนั้นเมื่อตายไปย่อมเข้าถึงความเป็นสหายของโคและข้อที่ผู้นั้นเป็นผู้ให้ข้าวน้ำผ้ายานดอกไม้ของหอม เครื่องรูปไล้ที่นอนที่อยู่อาศัยและเครื่องตามประทีบแก่สมณะพราหมณ์ด้วยกรรมนั้นเขาย่อมได้ข้าวน้ำมาลาและเครื่องประดับต่างๆในกำเนิดโคนั้นพราหม์บุคคลบางคนในโลกนี้เป็นผู้ฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในการมพูดเท็ดพูดส่อเสียดพูดคำหยาบพูดเพอเจอ มีความอยากได้ของผู้อื่นมีจิตปองร้ายมีความเห็นผิดแต่เขายังให้ข้าวน้ำผ้ายานดอกไม้ของหอมเครื่องรูปไหลที่นอนที่อยู่อาศัยและเครื่องตามประทีปแก่สมณะพราหมณ์บุคคลนั้นเมื่อตายไปย่อมเข้าถึงความเป็นสหายของสุนัขแต่เขายังได้ข้าวน้ำมาลา และเครื่องประดับต่างๆในกำเนิดสุนัขนั้นพรามข้อที่บุคคลเป็นผู้ฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในการมพูดเท็จพูดส่อเสียดพูดคำหยาบพูดเพอเจอร์มีความอยากได้ของผู้อื่นมีจิตปองร้ายมีความเห็นผิดด้วยกรรมนั้นเมื่อตายไปย่อมเข้าถึงความเป็นสหายของสุนัขและข้อที่ผู้นั้นเป็นผู้ให้ข้าว น้ำผ้ายานดอกไม้ของหอมเครื่องรูปไล้ที่นอนที่อยู่อาศัยและเครื่องตามประทีบแก่สมณะพราหมณ์ด้วยกรรมนั้นเขาย่อมได้ข้าวน้ำมาลาและเครื่องประดับต่างๆในกําเนิดสุนัขนั้นพราหมณ์บุคคลบางคนในโลกนี้เป็นผู้เว้นขาดจากการฆ่าสัตว์หลักทรัพย์ประพฤติผิดในกาม พูดเท็จพูดส่อเสียดพูดคำหยาบพูดเพลอเจ้อไม่มีความอยากได้ของผู้อื่นมีจิตไม่ปองร้ายมีความเห็นชอบและเขายังให้ข้าวนา้ำผ้ายานดอกไม้ของหอมเครื่องรูปไล้ที่นอนที่อยู่อาศัยและเครื่องตามประทีปแก่สมณะพราหมณ์บุคคลน,นั้นเมื่อตายไปย่อมเข้าถึงความเป็นสหายของมนุษย์ และเขาย่อมได้เป็นจากการ,รมคุณอันเป็นของมนุษย์นั้นพรามข้อที่บุคคลเป็นผู้เว้นขาดจากการฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในการ,รพูดเท็จพูดส่อเสียดพูดคำหยาบพูดเพลอเจอ้อไม่มีความอยากได้ของผู้อื่นมีจิตไม่ปองร้ายมีความเห็นชอบด้วยกรรมนั้นเมื่อตายไปย่อมเข้าถึงความเป็นสหายของมนุษย์ และข้อที่ผู้นั้นเป็นผู้ให้ข้าวน้ำผ้ายานดอกไม้ของหอมเครื่องลูบไล้ที่นอนที่อยู่อาศัยและเครื่องตามประทีปแก่สมณพราหมณ์ด้วยกรรมนั้นเขาย่อมได้เป็นจากกรรมคุณอันเป็นของมนุษย์นั้นพราหมณ์อันหนึ่งบุคคลบางคนในโลกนี้เป็นผู้เว้นขาดจากการฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ ประพฤติผิดในการ,รพูดเท็จพูดส่อเสียดพูดคําหยาบพูดเพอเจ้อไม่มีความอยากได้ของผู้อื่นมีจิตไม่ปองร้ายมีความเห็นชอบและเขายังให้ข้าวน้ำผ้ายานดอกไม้ของหอมเครื่องรูปไหล้ที่นอนที่อยู่อาศัยและเครื่องตามประทีปแก่สมณะพราหมณ์บุคคลน,นั้นเมื่อตายไป ย่อมเข้าถึงความเป็นสหายของเทวดาเขาย่อมได้เป็นจากกรรมคุณอันเป็นทิพย์ในเทวโลกนั้นพรามข้อที่บุคคลเป็นผู้เว้นขาดจากการฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในกามพูดเท็จพูดส่อเสียดพูดคำหยาบพูดเพ้อเจ้อไม่มีความอยากได้ของผู้อื่นมีจิตไม่ปองร้ายมีความเห็นชอบด้วยกรรมนั้นเมื่อตายไป ย่อมเข้าถึงความเป็นสหายของเทวดาและข้อที่ผู้นั้นเป็นผู้ให้ข้าวน้ำผ้ายานดอกไม้ของหอมเครื่องรูปไหล้ที่นอนที่อยู่อาศัยและเครื่องตามประทีปแก่สมณะพราหมณ์ด้วยกรรมนั้นเขาย่อมได้เป็นจัก,กร,รมคุณอันเป็นทิพย์ในเทวโลกนั้นพราหมณ์ด้วยเหตุอย่างนี้แม้ทายกก็เป็นผู้ไม่ไร้ผล ข้าแต่พระโคดมผู้เจริญน่าอัศจรรย์ไม่เคยมีแล้วข้าแต่พระโคดมผู้เจริญข้อที่แม้ทายกก็เป็นผู้ไม่ไร้ผลนี้เป็นของควรเพื่อให้ทานโดยแท้เป็นของควรเพื่อกระทําศรัทธาโดยแท้พราหม์ข้อนี้เป็นอย่างนี้อย่างนี้พราหม์แม้ทายกก็เป็นผู้ไม่ไร้ผลข้าแต่พระโคดมผู้เจริญ ภาษสิทธิของพระองค์แจ่มแจ้งนักภาษสิทธิของพระองค์ไพเราะนักพระองค์ทรงประกาศธรรมโดยอเนกปริยาอย่างนี้เปรียบเหมือนบุคคลงายของที่คว่ำเปิดของที่ปิดบอกทางแก่คนหลงทางหรือส่องประทีปในที่มืดด้วยตั้งใจว่าคนมีตาดีจักได้เห็นรูปดังนี้ข้าพระองค์ขอถึงพระผู้มีพระภาคพระธรรม และพระสงฆ์ว่าเป็นสรณะขอพระโคโดมผู้เจริญโปรดทรงจำข้าพระองค์ว่าเป็นอุบาสกผู้ถึงสรณะตลอดชีวิตตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป